พาดหัวข่าววันนี้ตรวจหวยฮานอยประจำงวดวันที่ 28 มีนาคม 2563 กราบสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้ Channel วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาตรวจหวยฮานอยเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิป ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้ Channel ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ๊อบบี้ Channel สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยกับหวยงวดนี้นะครับ ผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่ 28 มีนาคม 2563 เลขที่ออก 91159 91159 เลข 4 ตัวที่ออก 1159 1159 เลข 3 ตัวที่ออก 159 159 เลข 2 ตัวบนที่ออก 59 59 เลข 2 ตัวล่างที่ออก 09 09 ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับ ผลหวยฮานอยย้อนหลังประจำวันที่ 27 มีนาคม 2563 เลขที่ออก 4 ตัว 3555 เลข 3 ตัวออก 555 เลข 2 ตัวบนออก 55 เลข 2 ตัวล่างออก 57 26 มีนาคม 63 เลข 4 ตัวที่ออก 4135 เลข 3 ตัวออก 135 เลข 2 ตัวบนออก 35 เลข 2 ตัวล่างออก 95 25 มีนาคม 63 เลข 4 ตัวที่ออก 4296 เลข 3 ตัวออก 296 เลข 2 ตัวบนออก 96 เลข 2 ตัวล่างออก 43 24 มีนาเลข 4 ตัวที่ออก 1573 ขออภัยครับ 1578 เลข 3 ตัวออก 578 เลข 2 ตัวบนออก 78 เลข 2 ตัวล่างออก 12 ครับ